ครับก็หลังจากที่ไปเจอกันที่ปั๊มปตท.เลิงนกทาแล้วนะครับ ทีนี้เขาไปกันก่อนแล้วนะครับ ผมก็ พาน้องๆเดินทางต่อนะครับ จะไปที่โรงเรียนนะครับ บ้านโนนสวาทเนาะโอ้โหดูครับวิวสองข้างทางถือว่าสวยมากเลยนะครับ เป็นถนน4เลนด้วยนะครับอันนี้ ครับตอนนี้ก็ถึง อำเภอเลิงนกทาแล้วนะครับ อันนี้วัดนี้ถือว่าสวยมากเลยนะครับเนี่ยผมก็ไม่ได้อ่านชื่อวัดเลย อันนี้น่าจะอยู่ข้างหลังนะครับ ชุบปุ๊บชุบ ชุบ โอเคเลี้ยวขวาออกไปนะครับ ต้องผ่านตัวอำเภอนะครับ ครับก็ดูในแมปก็น่าจะต้องทะลุไปทางนี้นะครับ ไปหลังอำเภอ มันจะเป็นทางไป ซ้ายมือมุกดาหารขวามือไปอำนาจเจริญนะครับ ตรงนี้เป็นสามแยกอำเภอเลิงนกทานะครับ ตรงนี้ถือว่าสวยมากนะครับเป็นรูปนกด้วยนะครับกับช้างนะครับเห็นไหมครับ
อำเภอเลิงนกทา
โอเคไปกันต่อครับเฮ้ย ไปแล้วเลยแล้วเลยแล้วโอ้ยR1ไปแล้วครับนู่น <laughs> ไม่หลงก็เลยอีกแล้วนะครับ รอบเมื่อกี้เป็น Er-6N นะครับน้องขี่เลยโอเคเดี๋ยวจอดรอน้องก่อนนะครับ
ไปไหน
เดี๋ยวจอดตรงนี้เนาะ สวยมากครับ ตรงสามแยกเลิงนกทา บอกน้องเลี้ยวซ้ายนะครับไปแล้วอาวัน อาวัน ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวจอดรอน้องก่อนนะครับ
อยู่ไหน
เดี๋ยวให้น้อง ตีรอบเมืองไปเรียกน้องอาวันมานะครับ
อีก 15โลถึง
โอเคมาแล้วไปเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ
ไปครับยาวๆครับอีกประมาณ14 กิโลถึงโรงเรียนนะครับตอนนี้ ก็เข้ามาในเขตอำเภอเลิงนกทาแล้วนะครับ
โอเค ถึงแยกแล้วก็เลี้ยวขวาลงไปนะครับ เพื่อที่จะไปโรงเรียน โนนสวาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โรงเรียนบ้านโนนสวาท ทางไปก็จะเป็น2เลนนะครับ เต็มไปด้วยป่าไม้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าสวยนะ ล้อมไปด้วยทุ่งนานะครับอันนี้ ไปเรื่อยๆครับ เหลืออีกไม่ถึง10กิโลนะครับ นี่ก็น้ำขังในถนนนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับเมื่อกี้ ดูครับดูน้ำซ้ายมือ โอ้โห วิวสองข้างทางถือว่าโอเคเลยนะครับอันนี้ ไปกันต่อเรื่อยๆนะครับ อ้าวเริ่มทำถนนแล้วนะครับ งานหยาบแล้วทีนี้ โอ้ชิบหายเลย GPS พามานะครับ มาแบบทางที่ใกล้ที่สุด <laughs> นี่แหละลำบากเลยทีนี้
ล้างรถมาเพื่ออะไรเนี่ย
อือหือข้างหน้าคือสุดๆเลยครับ โอ้โหเละมากทาง ต้องเอายานแม่กับพวก CRF พวกแอฟริกาทวินนะมา น่าจะเหมาะกว่านะครับ <laughs> เละเลยครับตอนนี้ ทำทางพอดีด้วยนะครับแล้วฝนตกอีกทีนี้ โอ้โห แล้วดูครับผมก็พยายามประคองรถนะครับ เนี่ย ต้องประคองรถแล้วก็ขี่ไม่ได้เร็วนะครับ คือคานเราแล้วอะสภาพนี้ดู คือพร้อมล้มเลยอะถนนเนี่ย ล้มแปะได้ง่ายเลยนะครับดู มันเป็นร่องลงไปอะครับเหมือนคลองน้ำเลยอะถนนนะ โหเอาวิบากมาขี่น่าจะเหมาะกว่า ยอมเลย ดูครับโอ้โหแล้วน้ำขังด้วยบางจุดเห็นไหม เป็นร่องน้ำ
เดี๋ยวนะ มันใช่ไหมเนี่ย
นี่ขี่ช้าหน้ายังถ่ายครับดู คือรถบิ๊กไบค์มันก็หนักด้วยนะครับอันนี้คือน้ำหนักมัน200กิโลเนาะ เนี่ยประมาณนี้เห็นไหม
กูทักษะเนี่ย
ถือว่าสายนะครับเลยเห็นไหม
ไอ้เหี้ย
ผมพยายามพยุงรถนะเนี่ย
ขี่ล้มที่หายอ่ะ
ขี่ช้า กลัวล้มนะครับอันนี้มันลื่นนะเนี่ยต้องระวัง
อะไรวะเนี่ย
โอเคพอไปได้นะครับพอไปได้ ไปเรื่อยๆ แต่ถือว่าคุมยากเอาเรื่องเลยนะครับถนนแบบ ลื่นจริงนะครับอันนี้ โอเคออกมาได้แล้วผม
โอ้ โอ้ทางดีมีเซเว่น รุ่นนี้ต้องเอายานแม่มารุ่นนี้น่ะ โอ้ หนักเลย <laughs> โอ้ทางดีมีเซเว่น รุ่นนี้ต้องเอายานแม่มารุ่นนี้น่ะ โอ้ เลย โอ้ถนนก็เลยสู เหลือแค่โลกว่าถึงโรงเรียนนะครับเนี่ยดูสภาพถนน เอาวิบากมายังดีกว่า เป็นไงล่ะทริปทำบุญ ขี่โคตรยากโอ้โหดู โอ้รถงามๆแม่ โอ้ อีกโลเดียวถึงแล้ว โลเดียวก็ถึงแล้ว
ก็มากันต่อนะครับ เหลืออีก1 กิโลนะครับ ถึงโรงเรียนนะครับ ให้สัญญาณมือชะลอนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่โรงเรียนกันนะครับ
ถึงแล้วถึงแล้วโอ้
ไหนล่ะจ๊อบอยู่ไหนล่ะ นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเสียจ๊อบ
ถึงแล้วเลี้ยวซ้ายนะ
ซ้ายซ้ายซ้าย โอเค ยา6N มาครบแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปที่โรงเรียนกันนะครับ
ถึงแล้วถึงแล้วโอ้โห ถึงแล้วเลี้ยวซ้ายนะ
เนี่ยสายจวด <laughs> เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้าย โอเค ถึงแล้วครับ อีกประมาณ 400 เมตรนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ก็ เด็กๆก็มาโบกรถให้นะครับ แล้วก็ทีมงานมุกดาหารมา
โอ้โหทางเข้า
รอโบกรถให้เข้ามานะครับ
ยอดดิ
ดูครับ อันนี้เป็นสภาพทางเข้านะครับ ทางเป็นซีเมนต์เนาะ ทางคอนกรีต เป็นหลุมเป็นบ่อด้วยนะครับ ฝนก็เพิ่งหยุดตกใหม่ๆนะครับ อันนี้ โอเค ถึงโรงเรียนบ้านโนนสวาทแล้วนะครับ นี่ครับ เด็กๆก็มาโบกมือให้นะครับ เราจะมาจอดรถตรงนี้นะครับ เป็นถนนข้างอาคารนะครับวันนี้ หน้าอาคารก็มีธงด้วยนะครับ เป็นลานกว้าง โอเค จอดรถตรงนี้นะครับ
โอเค โอ้สภาพรถแต่ละคัน ดูบ่ได้เลย
ครับ อันนี้ก็อยู่ในอาคารแล้วนะครับ
โอ้มีเวฟด้วย
นี่มีเวฟ125 LED ด้วยนะครับ
ทุกท่านนะ
ส่งซิ่ง
เนื่องจาก
อันนี้ก็เป็น
ก็ขนทุกที่เลยนะครับที่แจ้งประสานกันว่าขนทุกที่เลยแต่ทุกคนก็มี
พี่ที่เป็นอาจารย์นะครับ เป็นคนที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับ
หัวจิตหัวใจนะครับของ สองล้อของเรานะครับ ที่จะทำบุญร่วมกันมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็จะมีกลุ่มทางกาฬสินธุ์มุกดาหารสกลนคร
สำหรับใครที่อยากร่วมนะครับบริจาค
นครพนมนะครับแล้วก็อุบลก็มีนะ
นะมี
อุบลก็มี
พี่ๆนะครับ เดินรับขอบริจาคกับทุกท่านนะครับ มี QR code ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ
เสร็จแล้วก็จะเป็นโชว์จาก น้องๆนักเรียนโรงเรียนโนนสวาทนะครับ นี่ทีมงานเรา เมื่อยแอแล่
ทีมงานเราทำไมหงอยจังเลยเนี่ย
<laughs> นี่ครับรถก็สภาพเขอะมากนะครับ จอดรถข้างอาคารเลยนะครับวันนี้ใต้อาคารก็มีนะครับ
ภาพแต่ละคัน ไม่ไหว เละ
ฮักแพงหลายเด้อโนนสวาท นี่ก็มุมสูงนะครับ มีวัยรุ่นอินโดด้วยนะครับ กับทรงซิ่งเวฟนะครับ บิ๊กไบค์ก็หลายจังหวัดเลยนะครับ อุบลกาฬสินธุ์มุกดาหาร สกลนคร บึงกาฬนะครับ ก็มา นครพนม ผมพูดแล้วนะ มากันก็ถือว่าเยอะนะครับ โอ้โห นี่บางคัน บางกลุ่มก็ไม่ได้มานะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ มาดูจ็อบล้างรถนะครับ ก่อนปิดคลิป มาล้างรถไกลมากครับน้อง